สวัสดีครับผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตโอกาสแล้วก็โชคลาภ มาดูกันได้นะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ว่าเกิดวันอะไร มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคใหญ่เกิดวันอะไรที่จะได้รับทรัพย์จำนวนมากๆมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับเราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต และก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานเงินความรักอุปสรรคหรือว่าโชคลาภมีหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับงานจะเด่น มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ สำหรับอุปสรรคสำหรับอะไรที่มีปัญหา เริ่มคลี่คลายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีไม้เท้านะครับการงานวันนี้นะครับมีความมั่นคง มีโอกาสดีขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวหรือว่ามีอาชีพอิสระนะครับจะได้รับความสำเร็จ การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะดีขึ้นมีผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น The Moon นะครับ The Moon คือปัญหาทางสภาพจิตใจนะครับท่านอาจจะเจออุปสรรคเจอเรื่องวุ่นๆ เจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ลำบากต่อการตัดสินใจ ต้องใจเย็นๆนะครับอะไรที่มันยัง ฝืนไม่ได้ต้องรู้จักรอเรียนรู้แล้วก็อดทนให้อะไรมันคลี่คลายก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นเดินหน้า เริ่มต้นทำเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสมากกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นสองดาบนะครับเรื่องของการติดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพข้อตกลงการเจรจาการทำสัญญาใหม่ๆวันนี้สามารถเกิดขึ้นได้ หลายคนอาจจะมีงานมีธุรกิจมีการค้าขายทางโลกออนไลน์ ซึ่งก็จะเป็นผลดีด้วยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์จะมีงานเข้ามาตลอดมีข้อตกลงใหม่ๆมีการซื้อการขายเกิดขึ้นแล้วก็รวดเร็วเป็นพิเศษด้วย แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทอย่าใจร้อนในกรณีของการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือโอกาสมีนะครับโอกาสเริ่มต้นตั้งแต่ท่านสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาดีขึ้นอะไรที่คาดหวังอะไรที่มุ่งหวังมีโอกาสที่จะเดินไปถึงจุดนั้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานการเงินความรักชีวิตมีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จมีโชคลาภมีรายได้เข้ามานะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์วันนี้การงานเป็นจุดเด่นจุดสำคัญนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจางานทั้งหลายทั้งปวงจะประสบผลสำเร็จค่อนข้างรวดเร็วด้วยนะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องด้วย ทางด้านออนไลน์ก็จะรวดเร็วขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับมีงานมีเงินมีชีวิตที่เปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็วด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาถ้าเผื่อว่าท่านไม่รอบคอบและประมาทนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องปัญหาทางด้านสภาพจิตใจความรักไม่ลงตัวรอคอยอะไรมันคลี่คลายแล้วท่านก็จะเห็นทางเดินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนโอกาสแนวทางวันนี้เริ่มดีขึ้นจะมีบรรยากาศใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าโชคลาภกำลังจะมาถึงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ชีวิตพลิกนะครับ พลิกอย่างมากมากถึงมากที่สุด ต้องระวัง อะไรที่ทำท่าจะ เดินหน้าต่อไปบางทีก็กลับเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ในด้านโชคลาภจะเด่น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแฮงแมน แฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลงในวงจรชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้ไม่ว่าการงานเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบของการดำเนินชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะล้มเหลวมาทั้งเดือนทั้งวันวันนี้เปลี่ยนแปลงได้นะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะอยู่จุดสูงๆแต่ว่าประมาทไปนิดเดียวชีวิตพลิกได้นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ด้วยคำว่าไม่ประมาทกันก่อนนะครับเพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงคนที่จะพุ่งสู่จุดสูงก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ว่าบางทีเจอปัญหาเจออุปสรรคก็ต้องระวังด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นหกถ้วยนะครับนี่คือจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดี สำหรับชาววันจันทร์ที่มีอุปสรรคก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องความรัก วันนี้ท่านจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับการงานที่เคยมีเรื่องไม่ดี ไม่มีงานทำด้วยบางทีนะครับหรือว่าเจอแต่อุปสรรค วันนี้ก็สามารถที่จะมีโอกาสใหม่ มีงานแก้ไขปัญหาของการงานได้เริ่มต้นงานใหม่ได้หรือไม่ก็จะมีงานเข้ามาตลอดการค้าขายการติดต่อกับลูกค้าการลงทุนต่างๆวันนี้ ผลลัพธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานเยอะขึ้นงานมากขึ้น การเงินนะครับวันนี้มีดวงการเงินที่เด่นมากชาววันจันทร์จะได้รับเงินแบบฟลุกๆเงินที่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสจะได้ด้วยนะครับและเรื่องความรักใครที่มีปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้วันนี้นะครับคนรักกลับคืนมานะครับท่านจะได้รับรู้ข่าวสารรู้เรื่องราวหรือไม่ก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้มีของฝากที่มีคุณค่าไม่น้อยกลับคืนมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามสำหรับชาววันจันทร์เป็นสิบดาบนี่ก็ต้องระวังนะครับสุขภาพยังไม่ดีอาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาด้วยฝากไว้เป็นแนวทางคือไม่ประมาทในการดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าจะมากจะน้อยมันก็เป็นผลที่ไม่ดีนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสามถ้วยนะครับสามถ้วยคือโชคลาภดีความสมหวังมี การงานการเงินความรักสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นงานดีเงินดีความรักมั่นคง แล้วก็มีโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามานะครับโอกาสที่จะได้รับทรัพย์อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการมีเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับต้องระมัดระวังต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบไม่ประมาทระมัดระวังปัญหาสุขภาพการงานจะดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์คนที่เคยมีปัญหาการงานมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็จัดการปัญหาได้รองานได้งานทำเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพมีงานเยอะงานเข้าตลอด แล้วก็การเงินดีมากรับเงินแบบฟุกๆรับเงินแบบมีโชคลาภเข้ามาตลอดด้วยนะครับคนที่ไม่คิดว่าจะได้เงินก็จะได้ ความรักกลับคืนมานะครับเป็นช่วงเวลาของคนที่จะได้รับความสมหวังได้รับข่าวได้รับข่าวสารคนรักที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับชีวิตดีขึ้นโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้อย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ใจร้อนจะทำงานจะติดต่อเจรจาอะไรก็ตามต้องใจเย็นๆหนักแน่นนะครับโอกาสของท่านพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จนะครับมีงานมีเงิน และก็มีโชคลาภด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าไม้เท้านะครับวันนี้ ใจร้อนไม่ดี อาจจะขัดแย้งอาจจะทะเลาะวิวาทได้ง่ายนะครับในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปเราใจเย็นแต่ว่าคนอื่นใจร้อนเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและใจเย็นมากเป็นพิเศษหรือไม่เราก็ไม่ควรที่จะใจร้อนนะครับเพราะว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสของการเริ่มต้นงานเงินความรักด้วยนะครับการงานวันนี้มีโอกาสที่จะได้งานเริ่มต้นงานสร้างอาชีพใหม่ใครที่รอคอยงานก็จะได้นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับการลงทุนการค้าขายประกอบธุรกิจต่างๆก็จะดีขึ้นผลลัพธ์ดีมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเก้าเหรียญ เรื่องของการเงินกับวงจรชีวิตสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้เชื่อมโยงสัมพันธ์กันเด่น ท่านจะมีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะครับมีความพอใจมีความสุขนับเงินนับทองบางทีก็สมัครใจใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยในประเด็นความรักเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าวันนี้มีเงินนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้น โชคลาภมาแบบไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้มีเรื่องราวของความไม่น่าเชื่อมหัศจรรย์เข้ามาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้อย่าใจร้อนดวงของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทมาแรงพอสมควรต้องระวังนะครับส่วนโอกาสการเริ่มต้นในเรื่องของการงานการเงินวันนี้ดีมากนะครับใครที่อยากจะมีอาชีพรองานหรือว่าอยากจะเริ่มต้นสร้างอาชีพด้วยตัวเองก็เริ่มดีขึ้นมีโอกาสเข้ามานะครับการเงินดีวันนี้รับทรัพย์ด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้เด่นในเรื่องของการที่จะมีงานมีเงินมีความเชื่อมั่นในตัวเองและก็อยู่คนเดียวได้สบายด้วยนะครับส่วนโชคลาภวันนี้ไม่เลวนะครับจะมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมีโชคลาภเข้ามาแบบน่าตื่นเต้นน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงได้ไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภทรัพย์สินรายได้ดีขึ้นแต่ว่าวันนี้นะครับอาจจะเจอคู่อริต้องระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าดาบนะครับ ห้าดาบคือปัญหาที่มาจากคน ท่านอาจจะเสียทรัพย์เสียโอกาสผิดพลาดหรือว่าเสียชื่อเสียงได้จากคนอาจจะแค่คนเดียว ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับท่านนะครับวันนี้ต้องรับมือกับคนประมาณนี้ ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการตกลงใดๆก็ตามนะครับขอให้ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็นสามไม้เท้านะครับวันนี้การงานเดินหน้าต่อไปได้นะครับอาจจะมีการทำสัญญาการเจรจามีเพื่อนร่วมงานใหม่ลงทุนใหม่หรือไม่ก็เดินหน้าต่อไปในการอบรมการสร้างงานสร้างอาชีพการสัมมนา ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมด้วยหรือไม่ก็มีอาชีพเสริมเข้ามาเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเองการเงินวันนี้มีการจัดการการบริหารที่ดีขึ้นมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้ลงทุนจับจ่ายใช้สอยเป็นพิเศษด้วยความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสามจุดนี้เดินหน้าต่อไปได้งานเงินความรักมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสองไม้เท้านะครับอ่ามีการเปลี่ยนแปลงการงานด้วยนะครับบางคนที่ทำงานประจำก็มีเรื่องของตำแหน่งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนร่วมงานใหม่มีการเดินทางไปรับงานใหม่ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะสร้างอาชีพเสริมให้เกิดความมั่นคงต่อไปการเงินดีขึ้นใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังหรือไม่ความรักก็เริ่มต้นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมรับทรัพย์นะครับอ่ะประสบผลสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้นะครับดวงการงานการเงินความรักดีนะครับไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การสร้างงานขยายงานทำสัญญาเจรจาตกลงการงานใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ดีขึ้นนะครับการเงินรับทรัพย์เข้ามาตลอดนะครับแล้วก็มีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้นะครับยังมีร่องรอยของคำว่าคู่อริเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเกี่ยวข้องต้องระวังนะครับแค่คนบางคนก็อาจจะมาสร้างความเสียหายให้กับท่านได้ง่ายถ้าไม่รอบคอบนะครับฝากไว้เป็นแนวทางส่วนโชคลาภวันนี้ดีมากมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ไม่น้อยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเส้นทางดวงชาววันพฤหัสบดีวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับมีด้านที่ดีมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าอาจจะมีปัญหาความเครียดมีเรื่องต้องแก้ไขมีปัญหาเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารต้องจัดการเป็นพิเศษอยู่ด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือดาบนะครับ เรื่องลูกน้อง คนงานพนักงาน บริวารนะครับวันนี้มีเรื่องต้องสะสางอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาด้วยเร่งด่วนเป็นพิเศษนะครับต้องสะสางต้องแก้ไขนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเก้าดาบนะครับบรรยากาศเหตุการณ์สถานการณ์ อาจจะกระทบ ต่องานของท่านด้วยต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตด้วยทำให้เกิดสภาวะความเครียดความกังวลความวิตกเข้ามานะครับบางทีอาจจะไม่ได้เกิดกับเราโดยตรงแต่ว่ามันมีผลกระทบนะครับรวมทั้งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็อาจจะมีผลนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นอัศวินเหรียญนะครับวันนี้สถานการณ์เงินยังดีเด่นนะครับใครที่รอเงินมีโอกาสได้รับทรัพย์ไม่น้อยนะครับคือชีวิตมีเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น The World นะครับเอาโอกาสดีเยี่ยมโชคลาภยิ่งใหญ่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีแนวโน้มจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นเหมือนกับฟ้าหลังฝน สิ่งดีๆดลบันดาลให้เกิดขึ้นมามีโอกาสได้รับทรัพย์ไม่น้อยชีวิตดีขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับจุดที่อาจจะมีปัญหาคือลูกน้องลูกหลานบริวารต้องแก้ไขต้องช่วยเหลือหรือว่ามีเรื่องต้องสะสางเป็นพิเศษปัญหารอบๆตัวมีนะครับในเรื่อง บรรยากาศเรื่องของเหตุการณ์บางอย่างอาจกระทบต่อการทำงานของท่านหรือไม่ก็มีผลเกี่ยวเนื่องกับสุขภาพด้วยนะครับส่วนโอกาสวันนี้ดีเยี่ยมมีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนมากด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ต้องระวังปัญหาสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ด เหรียญนะครับเจ็ดเหรียญคือการเงินวันนี้วางแผนดีๆเพราะว่ามีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับไม่ควรใช้จ่ายเงินแบบตามใจตัวเองจนเกินไปต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Temperance นะครับอ่าชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงงานจะดีขึ้นนะครับใครที่รองานก็มีโอกาสได้งานทำหรือไม่ก็จะมีแนวทางการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆเข้ามานะครับอ่ะในเรื่องของการงานก็จะเข้ามาด้วยการเงินก็รับทรัพย์ด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีงานมีเงินมีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เคยติดขัดก็จะเริ่มคลี่คลายได้นะครับส่วนประเด็นความรักและการดำเนินชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับวิถีชีวิตของชาววันศุกร์เริ่มดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเรื่องของบทบาทหน้าที่ ที่ชาววันศุกร์นะครับจะได้ดูแลคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาตามบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับก็จะเด่นขึ้นวันนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Tower นะครับ Tower คือเหตุการณ์ที่เรา เรารับมืออาจจะไม่ทันนะครับคือเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับและมักจะเป็นความสูญเสียมักจะเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อวงจรการดำเนินชีวิตของเราด้วยนะครับต้องไม่ประมาทต้องระมัดระวังนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสทั้งด้านที่ดีไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักรูปแบบการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดเปลี่ยนจุดหักเหมันมาแรงนะครับเหตุการณ์บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นมามาพลิกชีวิตของเราอย่าง อย่างรวดเร็วด้วยนะครับอาจจะมีความสูญเสียตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นมาอย่างมากเป็นพิเศษต้องระวังนะครับไม่ประมาทในการที่จะทำงานในการที่จะทำอะไรในวันนี้นะครับฝากเป็นแนวทางสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาคุ้มครองส่งให้ท่านได้รับโอกาสดีเยี่ยมผ่านอุปสรรคแล้วก็รับทรัพย์ก้อนใหญ่โชคลาภมหาศาลครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์มีอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองเหรียญนะครับเรื่องของรายจ่ายยังมีเยอะนะครับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่มีรายได้มีรายรับมีเงินเข้าแต่ว่ารายจ่ายเยอะนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะครับอาจจะมีการเงินที่เราจำเป็นต้องใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัวเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นพระสังฆราชมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ดีนะครับวันนี้ชาววันเสาร์จะพบจุดเปลี่ยนสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์ แนะนำหรือว่า บอกแนวทางให้มีงานที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคเรื่องของการงานเดินหน้าต่อไปได้เริ่มต้นเดือนใหม่ได้ดีมั่นคงต่อไปบางคนก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเรื่องของการสร้างบุญกุศลก็จะเป็นผลดีผลดีต่อตัวท่านด้วยนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคพบกับทางเดินมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นสตาร์นะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปได้มีความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับการงานการเงินความรักรูปแบบวิถีชีวิตดีขึ้นครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นโชคใหญ่นะครับมีกงล้อของโชคลาภ Wheel of Fortune พี่น้องชาววันเสาร์มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคถูกรางวัลใหญ่นะครับมีโอกาสรับเงินล้านนั่นคือวงจรชีวิตนะครับบุญทำกรรมแต่งวาสนาดีส่งมาในช่วงนี้พลิกชีวิตได้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนที่มีแนวโน้มที่จะได้เชื่อมโยงถึงกิจกรรมทางศาสนาการสร้างบุญสร้างกุศลการเรียนรู้พัฒนาตัวเองมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์แนะนำและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับจะเป็นแนวทางให้ท่านได้พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินความรักและมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับโชคใหญ่ มากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับว่าวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตบ้างทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางและโชคลาภนะครับก็บอกเล่าสู่การฟังเป็นแนวทางการพยากรณ์นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกวันเกิดนะครับได้รับโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยมีเงินล้านผ่านอุปสรรคทุกท่านนะครับสวัสดีครับ